มีแนวแซ่บๆ มาเสิร์ฟอีกแล้วค่ะ ข้าวต้มจ้า ไปเฮ็ดกันเลย เราก็สิใส่กระเทียม พริกไทย แล้วก็รากผักชีค่ะ ปล่อยให้เดือดไปสักพักหนึ่งก็ปรุงรสด้วยซอสหอยกับซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นก็เติมผงรสหมูลงไปค่ะ จากนั้นก็เติมข้าวสวยค่ะ ลงไปในน้ำซุปเราเลย คนบี้ๆ ข้าวให้มันแตกออกจากกันค่ะ จากนั้นสิใส่หมู หมูสับนี่ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ไผมักหมูหลายก็ใส่หลายไปโลดค่ะ เฮ็ดกินเนาะ พอทีนี้พอมันเดือดแล้วค่ะ เราจะใส่ปลาเป็นขั้นตอนสุดท้าย อันนี้ปลาเผาที่กินจากเมื่อวานนะคะ มันเหลือเนาะ ก็เอามาใส่รวมกันเลยเป็นข้าวต้มปลาผสมหมูสับ ซิมเบิ่งค่ะ แซ่บแล้วก็พอค่ะ ปลงลงเลย พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า ไปตักเสิร์ฟกันค่ะ ข้าวต้มนี่สิต้มให้มันจืดไว้ก่อนค่ะ เผื่อว่าถ้าเกิดไผมักเค็มอะค่ะ ก็สามารถปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ โรยต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ นี่หอมๆ จริงๆ ต้องใส่กระเทียมเจียวนำเด้อค่ะ แต่บ่เป็นหยังค่ะ กินจั่งซี้ล่ะ แซ่บคือกันค่ะ มาเด้อ